เรียนผ่านทีวีดิจิทัลตอนนี้ประสานกับกสทช.จัดสรรช่องทีวีใช้เป็นทีวีเพื่อการศึกษาช่องทางต่อมาก็คือการเรียนในระบบทางไกลผ่านดาวเทียมนะครับก็มีมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม สำหรับชั้นอนุบาลถึงชั้นม.3 และอีกช่องทางในการเรียนแบบออนไลน์ครับสำหรับนักเรียนชั้นม.4 ถึงม.6 นะครับเป็นการเรียนแบบ2ทางครูสามารถสื่อสาร แบบตอบโต้กันได้กับนักเรียนนะครับก็สำรวจพบว่านักเรียนชั้นม.ปลายกว่า90% มีอุปกรณ์พร้อมใช้งานทั้งสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตแล้วก็คอมพิวเตอร์ จะมีการทดลองการเรียนการสอนทางไกลตั้งแต่วันที่ 18 พฤษภาคมถึง 30 มิถุนายนนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้ในส่วนของทีวีดิจิทัลเพื่อการศึกษาก็จากมติครม.วันที่ 11 เมษายนนะครับก็ใช้ช่องทีวีรวมทั้งสิ้น 17 ช่องนะครับทีวีดิจิทัล 15 ช่องร่วมกับไทย PBS กรมประชาสัมพันธ์อีก 2 ช่องเป็นทีวีเพื่อการศึกษานะครับเมื่อผ่านการพิจารณาจัดสรรของกสทช.แล้วก็จะแจ้งให้ทราบต่อไป